น้องโบบอกว่าพี่พัดคะส่วนตัวหนูมีสัมผัสติดตัวมาอยู่เดิม หลังจากเข้าสู่เส้นทางปฏิบัติเหมือนรับรู้มากขึ้น พยายามกำหนดแต่ก็ยังมีกลัวค่ะ <laughs> น้องโบนะ พี่ไม่มีสัมผัสพิเศษแบบคนอื่นนะแต่ว่าเวลาที่พี่ปฏิบัติก็คือพี่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ฉะนั้นก็คือ เรื่องสัมผัสพิเศษใดๆเหล่านี้ค่ะพี่จะไม่ได้มีคุณลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าสัมผัสพิเศษแบบนี้เนี่ย มันเป็น เดิมที่มันมีใช่ไหมอย่างน้องชายพี่ก็มีสัมผัสพิเศษค่ะแต่น้องชายพี่ จะเห็นภพภูมิอื่นนะคะซึ่งเขาจะเห็นภพภูมิอื่นเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าเขาเห็นอะไรแบบไหนยังไง ซึ่งสิ่งที่พี่บอกน้องชายพี่เสมอก็คือว่า ให้ฝึกสติให้มีสติระลึกรู้อยู่กับ การเห็นการสัมผัสของเขาอันนั้นนะคะคือหมายความว่าเมื่อกี้ที่พี่พูดไปใช่ไหมคะว่า อินทรีย์สังวรเราก็คือสำรวมอินทรีย์เราคือหมายความว่าตาที่เห็นรูปนั่นแหละค่ะ ตาที่เห็นรูป ก็ตากระทบรูปแล้วเห็น หรือมโนวิญญาณที่มันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเป็นรูปก็คือเห็นสักแต่ว่าเห็นแล้วเอาจิตเอาสติเอาจิตกลับฐานที่ตั้งเสมอ ซึ่งพี่ก็อาศัยอาการสิ่งนี้ค่ะอธิบายให้น้องชายฟังแล้วก็ให้เขาฝึกเพราะว่าถ้ามันฝึกสติสัมปชัญญะไม่ทันนะคะ มันจะตกใจเพราะว่าเขาบอกว่าบางจังหวะเนี่ย ก่อนหน้านี้น้องชายพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ค้าขายใช่ไหมคะแล้วก็ขี่ซาเล้งนะคะ เขาบอกบางทีมันจะมีแบบ เขาก็เห็นเลยแล้วว่ามาจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์แล้วก็ผลักอะค่ะคือเขาเห็น แต่ว่าคือเขาคือสติมันต้องแข็งแกร่งมากอะค่ะมันถึงจะไม่ตกใจแล้วตัวเองถึงจะไม่ปล่อยแฮนด์มอเตอร์ไซค์อะค่ะคือเขาเห็นว่าอาการเสียหลักอะของรถนั้นนะมันเกิดการอะไรคือเขาเห็นภพที่มากลั่นแกล้งอะค่ะแม้แต่อุบัติเหตุทางเส้นทางรถยนต์นะคะที่เขาใช้เส้นทางสัญจรนะคะน้องชายพี่ก็จะบอกพี่เสมอว่า เส้นทางนี้ตรงโค้งนี้ให้ระวัง มีเทวดาเกเรเขาก็จะบอกอย่างนี้ เราก็ณตอนนั้นอะเราปฏิบัติอะแต่เราไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ไง เราก็บอกว่าอ่ะเรามีพุทธคุณ ไม่เป็นไรหรอกคือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าพุทธคุณอยู่กับเราเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่น้องก็บอกว่าทุกครั้งที่ขับรถที่จะต้องผ่านเส้นทางนั้นนะคะ น้องจะบอกว่าให้ระวังเส้นทางนี้เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็เนื่องจากมันจะมีภพภูมิอื่นเนี่ยค่ะที่มันจะปรากฏตัวแล้วทำให้เห็นนะ คือเทวดาซึ่งพอเราได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูดอะท่านก็จะบอกว่า เทวดาก็มีเกเรอมนุษย์ก็มีคือมันเป็นสิ่งที่ บอกยากค่ะแต่น้องชายอะพัดเห็น ฉะนั้นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องโบนะถึงจะมีสัมผัสพิเศษใดๆก็แล้วแต่การฝึกวิปัสสนากรรมฐานการฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ยแหละค่ะจะช่วยเราได้ก็เห็นสักแต่ว่าเห็นก็คือสักแต่ว่าแล้วก็ปล่อยแล้วก็กลับมาที่ฐานที่ตั้งของสติเราเสมอทำแบบนี้ให้ได้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะหายไปอาการนั้นนะคะ น้องโบบอกว่าของโบทางตามีบ้างค่ะแต่ทางหูชัดมากค่ะบางครั้งตกใจเลยค่ะกำหนดรู้และกลับมาสู่การปฏิบัติต่อไปค่ะ ก็ทำถูกแล้วค่ะเพราะ